เข้ามาอยู่ร่วมด้วย มันก็กลายเป็น อภิธรรมรวมมิตร ใช่ไหม ที่จำเพาะพระอภิธรรมเนี่ย ฝ่ายโลกิยะจะมาข้องเกี่ยวไม่ได้เลย มายุ่งเกี่ยวมาได้เลย การแสดงก็จะต้องแสดงไปในทางโลกุตระอย่างเดียว จะเอา โลกิยะมาปนไม่ได้ เอามาปนก็ได้ <laughs> ปนไม่ได้ ต้องอธิบายเป็นอย่างๆไป อย่างนี้พระอภิธรรม แปลความว่าเรื่องราวของเหตุ ที่ประเสริฐและสูงยิ่ง อาจารย์เนี่ยจะมาอธิบายคำว่าสูงยิ่งไอ้ตัวนี้ก็ลบออกไปก่อนเพื่อจะเอาพื้นที่นะ ที่เคยบอก เคยอธิบายเรื่องสูงยิ่งให้ฟัง ก็ เอาอย่างนี้ สมมุติว่า เราไม่รู้ว่าสูงยิ่งยังไงนะ สูงยิ่งเราเอาอย่างนี้ เราเอายืนขึ้นแล้วก็ เอามือเนี่ยเอื้อมเพื่อจะหยิบสิ่งสิ่งหนึ่ง มีสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยเราเอาแขนเอื้อมจะหยิบแต่เราก็หยิบไม่ถึง เพราะสิ่งนั้นน่ะสูงยิ่ง หยิบไม่ได้เพราะสูงยิ่งอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสูงยิ่ง สูงยิ่งหยิบไม่ได้สิ่งที่หยิบไม่ได้ มันก็รู้ไม่ได้ใช่ไหมสิ่งที่สูงยิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้ได้ยากและเห็นได้ยาก และไอ้สิ่งที่รู้ได้ยากเห็นได้ยากเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า คัมภีรภาพ นะ คัมภีรภาพ คัมภีรภาพ นี่สูงยิ่งตรงนี้เอา เห็นไหม ที่ทำเนี่ย เรียกว่า เมื่อกี้ที่ ลองยืนดูแล้วเนี่ยที่ลองยืนนะ ลองยืนให้ดูว่าเพื่อจะหยิบสิ่งสิ่งหนึ่ง แต่มันหยิบไม่ถึงเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะสูงยิ่ง และที่หยิบไม่ถึงมันก็รู้ไม่ได้ รู้ไม่ได้มันก็เห็นไม่ได้ สิ่งที่รู้ไม่ได้และเห็นไม่ได้หรือรู้ได้ยากและเห็นได้ยากนั่นน่ะเขาเรียกว่าคัมภีรภาพ นะเขาเรียกว่าคัมภีรภาพมันสูงยิ่ง สิ่งเนี้ยเขาสูงยิ่ง เป็นคัมภีรภาพ